ตอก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  ราย รายการต่อไปนี้ สามารถชมได้ทุกเพศทุกวัยผู้หญิงดูได้ผู้ชายดูดีสตรีมีครรภ์ไม่ต้องปรึกษาแพทย์ คนภาคอื่นควรใช้วิจารณญาณในการชม คนอีสานควรให้คำปรึกษากับคนทุกๆภาค เพราะรายการนี้จะมีหลายภาษาอิตาลีผสมเยอรมันและฝรั่งเศส ตกผลึกมาเป็นภาษาลาว อาจจะมีภาษาบางคำอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง เพราะว่าตอนนี้ นักดนตรีวงเราทุกคนแทบจะไม่รู้เรื่องกันทุกคนแล้วรอนาน อ้าวสวัสดีครับ ฮะ โอ้ย โอ้ย นะ สวัสดีท่านคณะกรรมการ สวัสดีทุกท่านที่ยังรอ ที่ยังรูรอเออรอดูวงพวกเราพวกเราเริ่มจะไม่มีเรี่ยวแรงและรอนานมาก อ้าวฝรั่งกับมี่บ่นั่นเออเฮโร่ ราลีแอนเยนตันแม่ขนาดนั้นนี้พี่น้อง อาเด็กเก๋กับมาหลายตัวอาเด็กบ่นั่นมาเห็นหยางสูงก็มาบ่อยู่มานอน ไม่เห็นอย่างเดียวนี่ โอ้ ฮะ อ่านะครับ คนอีสานควรให้คำปรึกษากับคนภาคอื่นๆอ่ะคันอยู่ ถ้าอยู่แล้ว ก็มาเต้นใครมาเต้นผมจะแจกเงินผมมีเงินเยอะเลยวันเนี้ย เก็บเอาขางไว้ที่จะผู้ใดถิ่มแบ่งกาโมอ่ะ อ่านะครับท่านคณะกรรมการทุกท่านควรใช้วิจารณญาณในการฟังด้วย อ่านะครับเดี๋ยวมีฝรั่งให้อธิบาย You เออ welcome to ศิลปากร Music Awards บอกถึงหมดละ Next program yes I sing a song Doctor Dancing อันหมอลำเขาว่าจังไหนก่อนเอาหมอลำเลยเขาว่ายังไงนะ เออ I sing a song Doctor Dancing โมโหละอันด็อกเตอร์กับหมอสิ่งกับล่ำเลยละ เอาวันนี้ผมมีนักร้องผู้หญิงนะครับ คนนี้ รอบคัดเลือกกรรมการบอกว่าเสียงดีใช้ได้ แต่จริงแล้วคนนี้เขามีพรสวรรค์ แต่ไม่มีพวงสวรรค์ผู้หญิงโอ้โทษทีโอ้ยน้ำลายอ้ายถือหัวโทษโทษ โอ้ยน้ำลายน้ำลายฟงไปโดนหัวเขา มันฟงกุ่นเลย จริงๆคนนี้มีพรสวรรค์แต่ไร้พวงสวรรค์ เด็กธรรมดาร้องแวะแวะแต่เด็กคนนี้ร้องโวโวเย่เย่ ออกจากท้องแม่มามือขวาหิ้วไม้มือซ้ายหิ้วโน้ตออกมาเลย ตอนออกมา ปกติทุกคนจะเอาหัวออกก่อน จริงๆคนนี้ก็เอาหัวออกมาแหละแต่พ่อเห็นตกใจนึกว่าเอาตีนออกมา ตีนหน้ามัน ไม่รู้หน้าหรือตีนคล้ายกัน คางคางเขาถึงถึงยาวเป็นพิเศษ แต่ว่าถ้าใครได้คบคนนี้เป็นแฟน จะมีความสุขเพราะเขาเป็นคนคางยาวไหนโชว์คางสิ โชว์คางสิ ไม่ใช่คางนี้ เออคางคางอีกแบบนึง เขาเป็นคนคางยาว โอ้ย ห้องไปฟังรู้เรื่องแค่เดียวนี้ โอ้ เอ้า
จำได้เลยพี่เซิร์นจำได้เลย
ฮะเราแนะนำสมาชิกวงนะครับ คนนี้พี่เสกนะครับปกติจะหัวงูแต่วันนี้หัวพญานาค พี่เสกตัวยูเอกได้ก่อน เสก ไอ อี นะครับพี่เทพ ไอ อี พี่โน้ต ไอ อี น้องกวางพี่โต พี่ พี่เต่าพี่โต
เฮ้ยพี่เต่าไออี
อะ ไออีโอ้ย หลงมาแล้วเท่าหน้าเท่าหลัง เต่าเนี้ยยังไม่เหม็นนะเพราะเต่ายังไม่แนบ ฮะ ขึ้นอีหยังจะบ้าขึ้นไปรับมาลอยไปหรอ อ่าพี่มัตตลีจิตกรรม มือคีย์บอร์ด มือกลอง พี่ฟิตชไนเดอร์จิตกรรม อ้าวแต่ตัวเป็นไผ่ขึ้นมาเห็นอย่างอื่นนะ มาอยู่ โอ้โมโหจักคนนี้ ผมเองครับนักการอยู่ตึกจิตกรรมอีกคนหนึ่งเส้นโมเดลครับ
เสี่ยวโมเดิร์น
ว่าอย่าไปบอกครับมานั้น
พี่เทพนะพี่เทพพี่เทพ
อ่า ไหนๆก็อยู่แล้วบอกกับเมื่ออยู่เมื่อนั่นกับมาเต้นผู้ใดบ่เต้น
ติดเอฟ
กับบ่เต้นนั่นละ <laughs> ก็จักสิจังไหนเนาะบ่เต้นก็สิให้เต้นจังไหนยังอย่างไร
ลืมพี่เติ้ลพี่เติ้ลพี่เติ้ลลงพี่เทพพี่เทพ
อ่า เอาพี่เทพบอกไปแล้วเทพไออี ฮะ เอาถ้าเอาน้องเขายืนถาโดนแล้วเอาพวงมาลัยเอาไว้ก่อน พวงมาลัยอย่างนี้จะใส่รถได้ยังไงนี่ ฮะ หมอลำ เบิดเวลาแล้วห่วย อ้าวต่อไปเพลงที่เราจะเล่นต่อไปครับก็เป็นเพลงที่พวกเราทำกันขึ้นมาแต่งทุกคนอาจจะไม่เคยฟังเพลงนี้แต่ทุกคน อาจจะมีชีวิตอยู่ในเหมือนในเนื้อหาของเพลงนี้เพลงสี่ปีครับ อ้าวเป็นยังไงมือกลองเข้าเพื่อนมั่งกลองออกเหลือกลองหน่วยเดียว เอาเปรียบกันโพด เอาเปรียบกันเพราะว่าสตริงน่ะตีหน่วยเดียวก็ได้แต่หมอลำมันต้องตีหลายหน่วยไม่รู้เอาแยกไปไหนเพิ่งต่อได้นี่ อ้าวเพลงสี่ปีครับเริ่มเอา สอบเข้าเรียนมหาลัย ให้ดังใจต้องการ โดนพี่รับเอาสะอาง ให้ควานให้หมอบให้กลิ้ง ต้องรักเพื่อนพ้อง เราคือพี่น้องกัน ในนั้นมีเธอและฉัน ชีวิตใหม่ ปีหนึ่งเพื่อนมากมาย หลายคนได้รู้จักกัน มาคนละทิศละทาง คนละพ่อคนละแม่ แต่ต้องเรียนด้วยกัน สถาบันเดียวกัน เราจึงได้รักกันกับพี่กับเพื่อน อ้าวปีสองมี น้องมาก็ว่าถ้าว่าฉันเป็นพี่ใหญ่ มารู้หรอกว่านายคิดอะไรนายคิดจะจีบน้องใช่ไหม แล้วเธอคนนั้นล่ะคนที่รักของนายนายจะเก็บเธอเอาไว้ไหนโอ้ยมากหลายแบบ ปีสามต้องเร่งเรียน เลยไม่ได้สนใจใคร ตั้งแต่เธอทิ้งไป เลยต้องได้อยู่คนเดียว ก็เพื่อนดีก็ขี้เมาเพราะความเศร้าไม่เคยสอบผ่าน หนังสือมี อาจารย์ก็สอนก็มันเอาแต่นอนและเล่นเกม พอจะถึงปีสี่ก็ ก็อยากจะมีคนเข้าใจ แก่แล้วแก่แล้วแต่ก็ต้องทำใจ มันไม่มีไฟเหมือนเก่าแก่ ต้องหางานต้องตั้งใจใกล้จะอำลามหาลัย ความหวังของพ่อแม่เป็นครั้งสุดท้ายลูกหญิงชายได้มีงานทำลาแล้วต้องลาไกล ฝากตัวเองไว้อีกหนึ่งคน <laughs> ยังไม่จบลาน้องๆทุกคน จะจดจำวัน เก่า วันที่เศร้าวันที่สุข วันที่เพื่อนทุกคนร้องไห้ วันที่ต้องเดินหันหลังไป วันสุดท้ายของการอำลา ชาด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 า ชาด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 าชา อ่านะครับเพลงนี้เป็นเพลงสี่ปีซึ่งทุกคนไม่เคยได้ฟังหรอก แต่ว่าทุกคนอยู่ใน อย่างนี้ผมก็เคยเป็นปีหนึ่งน่ะเขาพี่มาจีบน่ะผมก็ยอมให้จีบ <laughs> โอ้ยเสือกันสมมติเนาะ จริงแล้วแต่งเพลงนี้แต่ไม่ได้แต่งเผื่อปีห้าปีหกอย่างพวกนี้ วงทิ้งทวนนี่คือมาจากพวกเราเนี่ยปีห้าปีหกนะอีกทิ้งทวนนี่ไม่ใช่ว่าจะจบนะคือจะโดนรีไทร์นะ <laughs> โอ้ยเนาะอ่ะไหนๆก็อยู่กันแล้ว เราก็มาสนุกแล้วกัน ไอ้เพลงอะไรนะ ขาเดฟเฮฟวี่ทุกคนเต้นนะเพลงนี้มันมันอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ใครที่ยังไม่ลุก
โลโซอีสานมันนอกไอ้มันขาร็อกใจส่งขาเด็บแต่งตัวละสุดปวดกดเจ็บติ้งแต่เกิบใส่แต่เกิบพาไปติ้งแต่เกิบใส่แต่เกิบพาไป กางเกงละฮันเป่าอีกติงละมูยาผู้หญิงละเห็นแล้วฝันร้ายผู้เฒ่าบอกว่าจันไรนี่แหละสไตล์ขาเด็บเฮฟวี่นี่แหละสไตล์ขาเด็บเฮฟวี่ เป็นลูกผู้ชายต้องเจ็บเฮามันขาเด็บเจ็บบอน้องสามีงานระบาดใดไปยาวไปหมวนนาหานให้บ้านลุมตีเต้นหมวนนาหานให้บ้านลุมตี ชีวิตนี้มันต้องเจ็บเฮามัน เจ็บ เหนื่อยมากเสียงดนตรีเราจะถูกตีบ้างแล้วก็สร้างหัวมันเราจะถูกตีบ้างแล้วก็สร้างหัวมัน อ้าวโย ไอ้ก็ได้ไอ้เธอได้พีพี่แต่ถึงที่เราถือตีควายสัตว์เห็นจังไหนแนวคนมันหนักใจผสมมันนั่นละบริเวณอาหารพวกอื่นแล้วก็บ่อยากเต้นมันมาเป็นจุดเด่นและสายตาในงานในบ้านไหนมีแต่แนวมังหานมาคอดแล้วก็บันไปนาทางจนวี ลูกผู้ชายต้องเจ็บเอามันขาเด็บเจ็บแบบมีสิ แต่งตัวละปานศิลปินเที่ยวงานบ้านใดมีแต่เขาตีเที่ยวงานบ้านใดมีแต่ถูกไล่ตี ผู้สาวสันนักสังงามผู้เฒ่ากระดาละว่าเฮาบอดีขาเด็บละขาเด็บเฮฟวี่เกิดม ชาตินี้มีแต่เจ็บแต่นอเกิดมาชาตินี้มีแต่เจ็บแต่นอ ขาเด็บขาเด็บเฮวีบ่มีพิษภัยและใจหักเสียงเพลง สุดท้ายแล้วบ่แม่นนักเลงแต่ว่าเป็นขาเด็บและขาเด็บเฮวี บ้านใจแล้วบ่มีขาเด็บแล้วมีแต่กระเทยโอ้ยใช่อีหลีอาชีพหลักคือเต้นหนาไม่ที่อาชีพรองก็มีคือแลนดีกวดบิน จักเป็นอย่างดอกก่อน เป็นลูกผู้ชายต้องเจ็บเอามันขาเด็บเจ็บแบบมีสินแต่งตัวปานศิลปินเที่ยวงานบันไดมีแต่เขาตีเที่ยวงานบ้านใดมีแต่ถูกไล่ตี ผู้สาวก็สั่งนางสั่งนาผู้เฒ่ากระดาละว่าเฮาบอดีแต่ใจก็มักเสียงดนตรีเราจะถูกตีบ้างแล้วก็สั่งหัวมันเราจะถูกตีบ้างก็สั่งหัวมัน ขาเด็บและขาเด็บเทวีบอมี่พิษภัยและใจหักเสียงเพลง สุดท้ายเราบ่แม่นนักเลงแต่ว่าเป็นขาเด็บและขาเด็บเฮวีบ้านใดเราบ่มีขาเด็บเรามีแต่กระเทยโอ้ยใช่อีหลีอาชีพหลักคือเต้นหนาเวทีอาชีพรองก็มีคือแลนดีกวนบี โอ้ย โอ้ยรอนานมากจนแบบไม่มีเรี่ยวมีแรงจะร้องเลย เออ อ่ะ น้องสาวเราแนะนำแนะนำตัวให้กับเพื่อนๆหรือเอาคณะกรรมการรู้หน่อย
อาจจะเรียกว่าพอลล่าก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ อ้าว โอ้ยมาแล้วอ่ะมาแล้วอ่ะเอาของพี่เซินโอ้ อ้าวอ้าวพี่น้องพี่น้องจากศิลปากรขายได้ยังมาลูกก็ขอให้ลูกมาเดียวนี่เด้อ ใครไม่โยกใครไม่โยก น้องเป็นสาวรุ่นราว โอ้ยเสียงเหมือนด้วย มามาต้องมาต้องนะอีแม่น้องทางละเปิ้นตึงบ่ยอมตาฮือไผ่มาต้องตึงบ่ฮือไกลนะไผ่บ่ได้อยู่ไผ่บ่ได้ดำนะบ่ได้ลำไปเป็นลูกไปอันน้องว่าคนงามมาขอยกมือไว้บ่าวเหนือบ่าวใต้ อดเอา บอกว่ามันกรุงบอกว่าบ้านนอกบ่าวมาอู้มายอมตัวน้องก็เขินจะบอกอีแม่นะจะไปค้างเหมือนละผัวได้เกิงเขินละกลายเป็นสาวเท่าสาวน้อยลำปางหุ่นบางผิวค่ะรออายุถึงสามก่อนน้องพี่ จ้า ถ้าแม่เลิกขางมาไวๆนะจ๊ะอีน้องเป็นนักมวยนะแต่บ่สัวคือไผถ้ามาบ่ใจดีจะฮักจนวันตายจะบ่ลายใจฮักไผฮักมันฟ้าบ่ใจคิดจุอย่าหาว่าดุอายเฮยจะลบพอดีเขาและจะทางเออดี ใจ นี่ละนะ เอ้าเนอะ ละนะ ก็น้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อหุ่นห้าก็มาบางมาต้องมาทองนะ ให้น้องข้างละคนตึงบ่ยอมนะฮือไผ่มาต้องตึงบ่ฮือไกลนะให้บอกได้มีอภัยบ่ได้กำนะคงบ่ได้หลับไปเป็นลงไปอันน้องกวางคนนะมาขอยกเอามือว่าเบาหรือเบาตาย โอ้ย บอกว่าบ้านนอกมาอู้ไม่ยอมตัวน้องก็เคยจะบอกแม่จะไปข้างเหมือนละผัวได้ก็เคยและได้เป็นสาวเท่าละสาวน้อยลำบากหุ่นบ้างผิวค่ะรักแล้วถึงสาก่อนน้องดีใจ เอาแล้วถ้าแม่เลิกทางคือมาไวๆนะจ๊ะอีน้องเป็นนักมวยนะแต่บ่สู้เพื่อใครถ้ามาพอใจดีจะฮักจนวันตายจะบ่ลายจะฮักไผ่ฮักมันฟังบ่ใจคิดจุอย่าหาว่าดูอายเฮยจะลอกคอตีเขาเลยจะข้างไอ้เอ้ยปีจัน นี่ละนะ ละนะ
อ่าขอเสียงปรบมือให้แดนเซอร์สองสาวของเราหน่อย
Thank you, thank you, thank you very much.
แซงแซง จะเป็นยังไงแซงกิวเห็นแต่แซงมะพร้าว <laughs> อ้าวเวลาเหลือเหลือเท่าไหร่สามนาทีเอ้าต่อเลย เอ้า ทุกคนรับไม่ได้แมนก็รับบทได้ เจ็บปวดหัวใจแท้ว่าปิดสายตามามาแนมหน้าย่อเย้ยแฟนเฮาระเบิดเจอเบิดเจอลืมเถียงนาห้างข้างต้นมะเขือคืนเคยบูละปากกล้วยห้างการถึงแม้บ่ทานดาแข่งเป็นเพื่อนเกากันละหอดเด็กหอดดินละสิไปเป็นอื่นเป็นอื่นใจจังใด บ่แม่น้องเพิ่นว่าไอ้จนละบ่ไห้มาสนคนละหลอคืออายบ่ฮู้อนาคตอยู่ใสละสะพายกีตาร์ละห่างห่างละบาน ได้ข่าวจะสิแจกซองกินดองเอาหมอลำสองอันเอารำเรื่องมางันปะทะหมอลำซิง บ่เชื่อสันว่าบ่จริงคิดเห็นละเอวหมอแค่ซิงแล้วบ่สีบ่จริงละแม่นว่าบ่ใช่ โอ้ยแม่นรับบ่ได้ ไอ้แม่นรับบ่ได้ แต่ก่อนซ่อนมอเตอร์ไซค์รถเครื่องของอายละพาไปละบ้านผู้สาวละคุณขี่ขันละได้บ้านตั้งให้เป็นชายาสองเฮาสัญญาสิเป็นแฟนพันธุ์แท้ละจนเฒ่าจนแก่จนสีผมเด้อเราประกาศว่าอายคือผู้บ่าวแล้วเป็นอย่างนอกเจ้าเฮ็ดให้อายเสียตัวโอ้เสียใจ ขับลงยำตะเวนสีแดงกับผ้าน้องแซงละกายหน้าไอ้ายไปสั้นหลังสั้นบ่เงินดอกหนาแต่ว่าซ่อนเป็นป้าน่ะสั้นรับบ่ได้ ขึ้นเบังแล้วก็แบกยามใดขึ้นเบังแล้วก็แบกยามใดแม่นรับบ่ได้อาจึกอาจึก แหกโค้งและแหกโค้งได้แม่ แหกโค้งและแหกโค้งได้แม่เหยียบใจกันเตือนมันต่ำตึงต่ำตึง มันต่ำตึงต่ำตึง มันต่ำตึงต่ำตึง โอ้ย แม่นรับบ่ได้มันบ่ถูกต้อง มันบ่แม่น แต่ก่อนซ่อนมอเตอร์ไซค์รถเครื่องคันอายแล้วพาไปละบ้านผู้สาวละคู่สมขี่ขันละได้บ้านตั้งให้เป็นชายาสองเฮาสัญญาสีเป็นแฟนพันธุ์แท้ละจนเฒ่าจนแก่จนสีผมเด้อเราบัดว่าอายคือผู้บ่าวเป็นอย่างนอเจ้าเอไอเสียใจ ขับลงยามตะเวนสีแดงกับผ้าน้องแซงละกายหน้าอ้ายไปซ่อนหลังฉันบ่เงินดอกหนาแต่ว่านางซ่อนหน้าแม่นรับบ่ได้ ขึ้นบังแล้วก็แบกยามใด ขึ้นบังแล้วก็แบกยามใดแม่นรับบ่ได้ละอาจึกอาจึกแหกโค้งและแหกโค้งในแม่ แหกโค้งและแหกโค้งในแม่เหยียบใจฉันแต่ละต่ำตึงต่ำตึง มันต่ำตึงต่ำตึง มันต่ำตึงต่ำตึง โอ้ยแม่นรับบ่ได้ โอ้ยกูเหลือใจดิ หมดเวลาแล้วบ่ กะสีพอแล้วกะจบเพลงนี้ก็ลงแล้ว น้ำตาผู้แพ้ ไหลมาปี ดปีด ผู้บ่าวตามอีดได้นางไห้ข้างทางน้ำตาหน่อยย้ำยาง มันไหลลงปอกปอก มันไหลลงปอกปอก แม่นรับบ่ได้ แม่นรับบ่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไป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  โอ้ยไปไป อ่า
มันเป็นลูกโป่งผูกไฟเย็น
โอ้
ไม่มีอะไรหรอกเป็นลูกโป่งผูกไฟเย็น
โอเคหมดเวลาไม่น่าร้องเพลงนี้เลยกรรมการก็รับบทได้ก็เลยหมดเวลาซะสูง อ่าโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจวงทิ้งทวนนะครับ ขอขอบคุณทุกทุกท่านและคณะการทุกท่านแล้วก็ บุษราคำสตูดิโอนะครับที่ให้เรายืมเครื่องมืออุปกรณ์ทางด้านดนตรี นะครับมาเล่นในวันนี้ ขอขอบคุณสโมที่มีกิจกรรมดีๆให้เราได้เล่นขอขอบคุณทุกๆคนที่มาเรียนที่นี่และก่อเกิดแห่งกิจกรรมตรงนี้ ผมชอบมากครับขอบคุณมากครับ เต่าพี่เต่า น้องเขาดอกบัวมาให้นี่ ดอกหยังกระโบไห้ดอกหยังกระโบไห้ดนะแต่ดอกบัวนั้นว่าเขาไหวผีเนาะ
ทิ้งทวนได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับวงทิ้งทวนครับ โอ้โหเปลี่ยนบรรยากาศเวทีแห่งนี้กลายเป็นเวทีหมอลำไปเลยนะครับ
ก็จบ Doctor Dancing